ก็
ทองมีแค่นี้ครับ
ฮะ
ทองมีแค่นี้เลยครับผมไม่ได้เอาไปใช้ไม่ได้อะไรเลยครับ
แค่ไหน มีแค่นี้เหรอ
ครับผม
เอามาจากไหนมั่ง
ยืนอยู่ข้างทางเดินอยู่ก็เลยจำหน้าได้ครับ
ฮะ
ทองมีแค่นี้ครับผมยังงงว่าข่าวออกหนึ่งจุดเจ็ดล้านผมยังงงเลย
เหมยไม่ได้มันต้องมากกว่านี้อย่า
เฮ้ย เอา
ไม่
คืออย่างนี้
ใส่ใส่
ไม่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 จริงๆครับจริงๆ
ใส่เลยใส่เลย
ผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่มีหลักฐานหมด
จริงๆครับ จริงๆครับ
ใส่ไปเดี๋ยวใส่เลยใส่เลย
ผู้ใหญ่มีหลักฐานหมด
ใส่ไขว้หลังไขว้หลัง
อ่า
ครับ
เดี๋ยว
เอางี้มันมี
เรา เราชื่ออะไร
ชื่ออะไรครับ
ชื่อวินัยครับผม
นามคุณ
วิธนศาสตร์
อันสา อ่าขอบัตรประชาชนหน่อย
บัตรประชาชนอยู่ไหน
ไม่มีพี่อยู่ในรถครับอยู่ในรถ
ฮะ
อ่า
ครับ
อยู่ในรถ
ครับผม
แล้วเงินสดอยู่ไหน
เงินสดผมเอาใช้หนี้ทั้งหมดครับ
ใช้หนี้ใคร ใช้หนี้เมื่อไหร่
วันตั้งแต่ที่นั่นมาผมโอนใช้หนี้ทุกคนที่ผมเป็นหนี้ครับ
ฟังนะ
ครับผม
เรื่องโอนมันมีสลิป
ครับ ครับผม
มันมีหลักฐาน
ครับ
นะโกหกไม่ได้เข้าใจไหม
ครับครับผม
แจ้งข้อก
อ่าโกหกไม่ได้
ครับครับ
คือจบคือจบ
ครับ
ใช่ไหม
ครับ
ผิดสำนึกผิด
ครับ
แล้ว โทษมันจะเบาลง
เข้าใจครับ
เข้าใจไหม
ครับผม
อ่า แล้วเงินไม่มีเลยเหรอ
มีแค่นี้ครับคือด้านหน้า ผมไปให้คุณนุชคนนี้ไปบ้างเป็นบางส่วนครับให้เงินสดครับแต่เงินเงินผมโอนใช้หนี้ครับผมโอนใช้หนี้เลย
เงิน โอนที่
โอนใช้นี่ก็มันมีวิดีโอ
โอนโอนที่ไหน
โอนจอดตู้โอนที่เอ่อหน้าตู้นี้
ไม่ถ้าถ้าโอนแล้วทุกอย่างมันมีหลักฐาน
ใบสลิปมาดู
มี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 
มันมีหลักฐาน
เอาใบสลิปมาดูก่อน
ใบสลิปอยู่ไหนใบสลิปโอน
สลิปที่เป็นหยอดเงินสดผมไม่ได้ดึงมาครับแต่เป็นโอนนะพี่
ไม่ละมันมีมันมีหลักฐานอยู่แล้ว
มีหลักฐานอยู่แล้ว
ครับครับ ครับ
อันนี้นะเอาเอางี้เอางี้จะแผนนี่เลยแผนนี่เลยอ่า
เพราะว่ามันจะได้ส่งไปให้ผู้การเลย
นี่นะ อ่า ดูนะ
อย่างนี้ เดี๋ยวเราชื่ออะไร ชื่ออะไร
วินัย
วินัยนามสกุลอะไร
ธนศาสตร์ครับ
ฐานอาสานะ
ครับ
อ่ะนี่ที่พันตำรวจโทสมบัติเทพบุญนะสารวัตรกองการสืบสวนตำรวจนครบาลสองนะ
อ่าครับผมครับครับ ครับผม ครับ
อ่าพี่จะแจ้งเรานะ
ครับ
ว่าเราถูกจับนะ
ครับผม
ในข้อหาชิงทรัพย์นะ
ครับ
อ่าแล้วจะแจ้งสิทธิ์เราว่าเรามีสิทธิ์ที่อ่าจะพบญาติพบทนายอ่า จะให้การหรือไม่ให้การก็ได้เป็นสิทธิ์ของเรานะ
จะทำ
อ่าพอคำให้การน่ะมันจะเป็นพยานหลักฐานนะ
ครับ
อ่า แต่อันเนี้ยก็คือเรายอมรับใช่ไหมอ่า แล้วของกลางอ่ะทองเนี่ยอยู่ที่ไหนหมด เอาพูดตรงๆเราเกมแล้วนะ
ไม่ไม่มันมีมันมีที่ผมมาซุกไว้อยู่ตรงส่วนหนึ่งอ่ะ
อ่าลุกไว้ที่ไหนเดี๋ยวพาพาพี่ไปเอา
ได้ได้ได้
เอางี้ซื้อไว้ที่ไหนครับ
ซุกไว้อะที่ที่ผมไปขอบ้านเขานอนคืนแรกแต่
เออ
อ่า
แต่พี่ไอ้พี่ทุกคนนอนไม่รู้เรื่องนะ
อ่าโอเคไม่เป็นไร
ถูกต้องไม่เป็นไรไม่เป็นไร ที่ไหนที่ไหนตรงไหน
ที่ที่ผมจอดรถไว้ครับ
ตรงไหน
อ่า
ตรงหลังสอนอนั่นนะครับไอ้หลังที่มี
แฟดปะ
แต่ตำรวจ
ตึกตำรวจตำรวจอยู่ตรงไอ้
อ่า อ่า
บ้านใครบ้านใคร
เป็นบ้านอ่ะบ้าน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 พี่เรียกว่า
บ้านพี่
เป็นรุ่นพี่อะไรเงี้ย
เราเก็บไว้เก็บเงินสดกับทองไว้ที่นั่นใช่ไหม
เป็นตำรวจใช่ไหม
ไม่ไม่มีเงินไม่มีเงินเงินไม่มีเงิน
ไม่มีเงิน
เป็นตำรวจเป็นตำรวจ
ไม่มีครับ
ทอง
มีทองครับ
เป็นตำรวจไหมพี่ว่า
มีทองเก็บไว้กับใคร จะไว้จะซ่อนไว้ใช่ไหม
ไม่ไม่ไม่ใช่ไม่มีใคร
วินัย
โอเค
รู้หรอก
วินัยวินัยเอาทองไปซุกไว้บ้านใคร
บ้านเอ่อผมเรียกเขา
ครับอ่าพูดเลย
เออพี่
ผมเรียกเขาว่าพ่อเรียกอะไรแต่
เออ
อ่า
แต่เขาก็
ชื่ออะไร
เรียกว่าพ่อ
เออ
อ่าไม่
เอางั้นถ้าเสร็จแล้วเดี๋ยวพาไปเอาทองที่ที่ที่เก็บไว้
ผมอะไปบอกเขาว่าผมทะเลาะกับเมีย
อ่า
อ่า
นอนบ้านตอนกลางคืนนะพี่
อ่า
อ่า
เขาก็เออก็นอนเออเขามีห้องเล็กๆให้ผมนอนนะ
อ่า
ผมก็อยู่นั่นนะคือผม
อ่า
โอเคเดี๋ยว
ไม่ได้นอนหรอกผมก็
อ่า
ผมก็ผมก็ ตรงผมเอาทองไปเข้าไป
เดี๋ยว
อ่า
เดี๋ยวรถจะมี
อ่า
แค่นั้นเอง
โอเค
ฮะเดี๋ยวเดี๋ยวพอเสร็จ
แล้วก็
ที่เหลือซุกไว้พูดง่าย
จากนี่เอา เรื่องของสปีมูกอ่ะ
ก็คือเอาตรงๆเลยพี่
อ่า
อ่า
จากตรงนี้นะ
วิดีโอต่อ
อ่าอ่า
แล้วก็ตรงที่ซุก
อ่า
ก็คือไม่มีแล้วนะ
อ่า
แค่นั้นจบพี่
โอเคไม่เป็นไร
แค่นั้นเลย
เงิน
เงินไม่มีพี่เงินไม่มีเงินเงินนี้เอาไปใช้หนี้ตัดบุหรี่
อ่ะ เงินเอาไปใช้หนี้
ครับผม
เอาไปใช้หนี้ด้วยวิธีการอะไร
อ่าหยอดตู้โอน
หยอดตู้โอน
ครับผม
หยอดตู้ที่ไหน
หยอดตู้ที่เนี่ยหน้าไอ้เนี่ยครับไอ้อะไรอะ ตรงเดินเลยไอ้ทางรถไฟไปหน่อยนึง
อ่ะ
หลุดแล้วก็ ผม วาน วานที่อ่ะที่เอ่อเป็นเจ้าของไอ้บ้านที่ผมนอนนะ
อ่ะ
ผมก็บอกพี่พี่ไปหยอดเงินให้ผมหน่อย
อ่า
รอบหนึ่งรอบนั้นเขาก็ไปหยอดให้เขาก็เขาก็
แล้ว แล้วเขาไม่ถามเหรอหยอดเงินเท่าไหร่
เขาก็ตกใจอยู่เฮ้ยมึงเอาเงินอะไร
หยอดกี่บาท
หยอดสามหมื่นห้าเขา
อ่า
สามหมื่นห้าแล้วดอกข้อที่สองเท่าไหร่
อ่า หยอดครั้งที่สองสี่หมื่น
สี่หมื่นข้อที่สาม
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เมื่อกี้เราก็วนมาแถวนี้
ครั้งที่สองสี่หมื่น
เออ
แล้วก็ครั้งที่สามประมาณสามหมื่น
สามหมื่น
ครับผม
สามสี่สาม
ครับ
แล้วก็
เอ๊ะทำไมไม่เห็น
แล้วก็ไม่มีครับ
แล้วก็ไม่มี
ครับ เงินเนี่ยมันมีปึกหนึ่งที่มันหล่นครับพี่ผมมันมีปึกหนึ่งอะปึกหนึ่งอะที่มันหล่นเลยอะ
โดนที่ไหน
หล่นที่ไหน หล่นที่ไหน
ผมรู้สึกว่ามันหล่นหายไปแต่ผมไม่รู้ว่าที่ไหนมันหล่นผมรู้สึก
เดินออกมาจากซอกเนี่ย
ก้อนก้อนหนึ่งมันหล่นพี่
คุณ
ตรงๆเลยพี่ผมยังเดินกลับมาหาเลยเจอเลย
เอาไม่เป็นไร เดี๋ยวตอนนี้ไปเอาเอาทองที่นู่นก่อน
เอาไปเอาไปเอาไปเอา
อ่า
เอาอันนี้นะนี่เก็บเข้ากระเป๋านะ
ครับผม ร้านทองนะครับ
ของร้านทองที่ใครเอามา
ที่ผมไปจี้มา
ผมเมื่อกี้มาแล้วเรามาทำไง
ตอนแรก
เอามา
ตอนแรกยังยังไม่เอามาซ่อนนะผมก็นอน
เออ
นอนคิดอยู่นอนไม่ได้คิดก็นอน
อืม อืม
ไม่ไม่ได้คิดถึงเรื่องซ่อนเลยแต่ก็เลย
อืม
พอจะเช้าแล้วก็เลยว่า
อืม
มันซ่อนไม่ดีกว่าวะก็เลยเอามาหยอดลงในนี้
อืม เอามาหย่อนลงไหนที่นี่เหรอ
หยอดในรูนี้แหละครับ
อ่าชี้ชี้ชี้ใหม่
เออ อ่า
นะหยอดลงในรู
เรื่องนี้
เนี่ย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 
ชี้ชี้อ่ะ
ตรงนี้หย่อนลงนี้อ่า
เนี่ยเนี่ย
อ่าครับ
หย่อนไปในนี้นะ
ใช่ครับใช่ครับ
อ่า
อืม ทั้งหมดที่พามาเอาเนี่ยนะ
มีแค่ตรงนี้ตรงเดียวเลยครับตรงเดียวเลยครับ
ไม่ใช่หรอกไม่มีอีก เอางี้
มันต้องมี
พี่ไม่มีพี่พี่จะ
ตรงนี้ปุ๊บเนี่ยถ้าลื้อมาอีก
ผมไม่รู้จะพูดไง
ที่ที่
ขอบคุณทุกการรับชมนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะฮะเพจ Facebook คมชัดลึก รวมถึงทุกๆแพลตฟอร์มของทางคมชัดลึก ไม่ว่าจะเป็น YouTube TikTok Twitter และก็อย่าลืมกด Subscribe ให้ด้วยนะฮะ เป็นกำลังใจกันครับ